สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมโกบอยนะฮะในช่อง TheMr.Iseeyou วันนี้เราก็อยู่ในเกม Yulgang ยุทธภพครบสลึงอีกแล้วนะฮะผมเตรียมไอเทมมาสามอย่าง นะครับผมเดี๋ยวเราไปตีบวก ประดับกันหน่อยนะครับผมเพื่อนเราข้ามนะส่วนเราตีบวกธรรมดาที่แบบซื้อของจาก เอ็น พี ซี เนี่ยแหละ นะเออ แปลกดี แปลกแต่จริงนะครับผมเพราะว่าเราไม่มีปัญญาซื้อข้าม เอาจริง นะมันเปลือง มาแล้วนะครับผมตอนนี้ถึงต้นหลิวนะฮะ ก็ เอ็น พี ซี ที่ตีบวกก็จะเป็น เอ็น พี ซี พ่อค้า พ่อค้าที่ขายของอะไร อ่าฝ่ายธรรมะก็จะเป็นทวารีใช่ไหม ฝ่ายอธรรมก็จะเป็นสบีซีคิวอะไรสักอย่างนะฮะ เนี่ยเสริมพลังประดับนะฮะผมใส่ประดับเข้าไป นะฮะเดี๋ยวเราใช้ตั๋วเลยนะครับเรามันรวยอยู่แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงบวกสองนะ เออเกินบวกสองใช้ไม่ได้ฮะเรามีตังค์เราค่อยฟาร์มใหม่ฮะ เราตีบวกแหวนก่อนเลย แหม เพื่อนเขาตีบวกหูเพิ่มเลือดกูตีบวกแหวนฮะเพิ่มโจม อ๋อ อ๋อเขาใส่นี้ใช่ไหม ใส่ไงอะเออมันใช้ทีละสองเม็ดเลยเหรอ ทีละชิ้นใช่ไหมโอเคฮะเดี๋ยวเราตีบวกไปก่อน อ่า มันติดอยู่แล้วนะครับอืม เพิ่มขึ้นมาแล้ว จากเดิมนะครับเพิ่มมาแล้วโจมตีเพิ่มเป็นแปดรุนแรงนะเพิ่มความแม่นเพิ่มมา บับ นี่แค่นี้พอ <laughs> แค่นี้พอ นี่บวกสองไว้ก่อนสวยๆ ทีนี้สร้อยเพิ่มความถึกครับเราเอาแค่ของที่เรามีฮะของที่เรามีเราของที่เราไม่มีเราก็จะตีบวกไม่ได้ใช่ไหมอืมแค่นั้นแหละ ต้องย่อยหู เศษหูน่าจะหายากอยู่ โอ้ สร้อยแม่งใช้อย่างเยอะวะ สร้อยแม่งใช้เยอะจัด เออ เปลืองว่ะ เพิ่มมองกันไม่เป็นไร สร้อยใช้เยอะ เออเยอะจริง แหมบวกสองมาแล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้ นะฮะ โอ้โห ครั้งละ สิบ เอ็ม ค่าบวกใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดู ตัวมารตัวมารตัวมารเราต่อกันดีกว่านะฮะ เออ มาต่อที่ตัวอาธรรมนะครับผม ตัวอาธรรมก็มาที่ร้านค้า นะ สมีซีคิวนะครับผม เสริมพลังประดับนะครับ เดี๋ยวเราซื้อก่อนนะครับ ไม่ อ้าว อยู่ไหนอะ โอ้โห อยู่อีกหน้าเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ หนึ่ง เก้า สอง ห้า หก โอ้โห ตังหายไปไวจัดนะฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยฟาร์มใหม่ฮะ เออ แหวนก่อนกันแล้วกัน เฮ้ย อยากลองหู เพราะว่าตัวธรรมะเนี่ย เราไม่ได้บวกหู แต่ตัวนี้เราจะบวกหูไง เออ ของแท้ ของแท้ ใส่ทีละห้าอัน โอ้โห เยอะ อันแน่ บวกไปแล้วหนึ่งขั้น ค่าชีวิตแปดสิบ รุนแรงสิบ อื้อหือ ไปต่อไม่ได้เลยครับ หู หูเนี่ยไปต่อไม่ได้เลย จบเลยบวกหนึ่ง โอ้โห เช่า เช่าใจมีแหวนกับสร้อย เดี๋ยวประดับไม่เป็นไร ซื้อมาเกินแล้วดิ เฮ้ย เอาแล้ว เออ บับ เฮ้ย ลืมใส่ยัน เอา บอย อะไรวะเนี่ย เออ กูว่าแหละ อ๋อ มันต้องใส่หลังเหรอ อืม อือหือ สร้อยหายไปเฉยเลย งานหยาบแหละ เฮ้ย โอ้โห นั่นไง หัวร้อนเลยแบบนี้ สร้อยร้อยสามสิบกู จบกันชีวิต อย่างวะ แล้วมึงซื้ออันนี้ไว้เพื่ออะไรวะบอย นั่นไง กูก็อยากจะถามมึงเหมือนกัน อืม เอ้ยปวดหัว หัวร้อนเลยวันนี้ หัวอุ่นเลย กูว่ามันต้องมีนะ คนที่ทำแบบแบบแบบกูเนี่ย คนที่พลาดอ่ะ เฮ้ย อุ่นเลย เออเนาะ ไอยันนี้มันต้องใส่หลัง เออว่ะ นั้นเราต้องหาหูใช่ไหม ก้านหูอันละเท่าไหร่อ่ะ ใส่หูก่อน สร้อยตัวนี้ร้อนละ สร้อยแหกไปเรียบร้อย แม่งย้อยเอ้ย มันต้องใช้อะไรวะ ก้านหู มันต้องใช้สี่ชิ้นใช่ไหม ฮะ สี่หรือห้า สี่ชิ้น โอ้ ชีวิต มันเป็นประสบการณ์นะฮะ ว่าการลืมใส่ เออว่ะ เส้นละเท่าไหร่เนี่ยในตลาด ต้องหามาใส่คืนอีก โอ้โห ชีวิตมันเศร้า แม่ง ถ้าลืมหูเนี่ยยุ่งเลยนะ ดีนะลืมสร้อย ถ้าหูกับแหวนเนี่ยคือ อื้อหือ กูไม่อยากจะนึกตัวเอง ว่ามันจะร้อนเปินไหน อืม ใส่แล้วเนาะ เหี้ยเอ้ย อืม สร้อย <laughs> สร้อยสำรองก็ไม่มี ไปอยู่ในตัวเล็กไม่เป็นไร เดี๋ยวรอแป๊บ มันมีสองใบเราก็ข้าม เราก็บวกเล่นเลย กว่าจะมีสร้อยร้อยสามสิบ เราก็ใส่ร้อยนี่แหละก่อน ร้อยสิบ ร้อยยี่อยู่ไหนไม่รู้ ร้อยยี่อยู่ตัวไหน ไม่เป็นไรครับ เศร้าใจ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ทำต่อแน่นอน มา ไปเอาสร้อยมาแล้ว เป็นสร้อยเซียนหนึ่งครับ เพราะว่าสร้อยเซียนหนึ่งเรายังเหลือจากการเปิดกล่อง อหย่างวะ สะเพร่าเกิน นะฮะ บาจริง นะ หัวอุ่นเลยที่นี่ นี่ เฮ้ย เออ บับ จบ จบไป นะ อืม โอ้ เศร้าใจ เนี่ย จากใส่ของเซียนสามดีๆ เหลือเซียนหนึ่งเลยครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวสะสมตังค์ก่อน แต่ค่อยถอย ถ้าว่างนะ อืม ประมาณนั้นแหละ เอาเป็นว่าไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ ไว้เจอกันใหม่เด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย เอ้ย เซ็ง